เออ สวัสดีครับทุกคนแล้วรถก็แบบติดนิดหน่อยแล้วก็ไหลๆแค่ไปกินข้าวกับแม่มาแล้วก็เลยอยากจะชวนแม่คุยเรื่อง ทองที่มันขึ้นไป
อ่า
ถึงสามหมื่นแปดเท่าไหร่นะ
อ่าสามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ
สามแปดเท่าไหร่ อันนี้คือราคาเมื่อไหร่
ราคาเมื่อวันศุกร์ที่เท่าไหร่ศุกร์ที่ผ่านมายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ศุกร์ที่ผ่านมา แล้วจริงๆแล้วตอนนี้ก็สามหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบถูกปะ
อืม ถูก
วันอาทิตย์เนี่ยถือว่าตลาดทองปิดปะ
ปิดสิวัน
วันอาทิตย์ตลาดทองปิด
แล้วก็เมืองนอกเขาก็ปิดวัน Good Friday ด้วยขอบคุณพระเจ้าเขาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
อ่า อ่า อ๋อก็คือราคาทองจะไม่ขยับเหรอ
อืมครับทองไม่มีขยับตั้งแต่
ขยับเธอแต่เธอต้องขยับมาอีกฉันอยากให้คนดูเห็นหน้าเธอด้วย
อ่าราคาทองไม่ <laughs> ราคาทองไม่ขยับตั้งแต่วันศุกร์ค่ะศุกร์เสาร์
อ่า อันนี้ อันนี้อยากให้ทุกคนที่กำลังฟังอยู่ถือว่าเป็นข้อมูลแล้วกัน
อืม อ่า
จากเจ๊กุ้งที่ขายมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
คือเพราะว่าบางอย่างข้อมูลผมผมก็ถามแม่ เนาะก็เลยเพราะว่าเราไม่ได้รู้ลึกไงนี่ไม่ได้ยืนหน้าร้านแต่แม่ยืนมานานไง
อ่า จ้า ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวขยับให้
ใครที่อยากรู้เรื่องราคาทองอะไรเงี้ยก็
อืมอืม
ไปโหลด
ยังไง
เว็บไซต์สมาคมค้าทองคำที่เป็นรูปทองเหมือนเรือนะลูก
อ่าคือเราสามารถเราสามารถดูราคาทองได้เองเลยไปโหลดไว้
อืม อันนี้เลยไปโหลดไว้
สมาคมค้าทองคำใช่ป่ะ
ใช่อันนี้เลยดูแล้วกันว่า
อ่า
มันดีขนาดไหนไง
แสดงว่าเอาแต่เอาจริงๆนะพูดให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์แบบเนี้ย
อ่า เออ
ที่มันขึ้นพรวดพรวดพรวดเนี่ย
มัน
มันไม่ใช่สถานการณ์ปกติ
มันเออใช่ใช่มันไม่สถานการณ์ปกติถูกถูกถูก
ถูกไหมแม่ อันนี้พูดให้คนเข้าใจก่อนเพราะจริงๆแล้วอ่ะ
พูดอืม
ทองมันไม่ได้ขึ้นลงสูงพรวดพรวดขนาดนี้
ตลอดแบบนี้มันก็อาจจะมีลงบ้างแต่
มันก็มีลงมีขึ้นสลับกันแต่ว่าการที่ขึ้นต่อเนื่อง
เออถูกต้อง
ขึ้นต่อเนื่องแบบจากสามหมื่นสองเป็นสามหมื่นแปดภายในเวลา
อ่า
สามเดือนเนี่ย
ไม่ เออ
มันไม่ใช่เรื่องปกติ
ไม่ใช่เรื่องปกติถูกถูก
ถูกไหมแม่ เออ หนูควรซื้อดีไหมคะตอนนี้
ดีค่ะ
แม่จะบอกว่าไง
ดีค่ะซื้อเลย
ดีในเคสไหนอ๋อ
นี่เอาดีไออันหนูจะเอาแบบไหนล่ะถ้า
เราเราจะเราจะบอกให้คนซื้อเลยเหรอถ้าเกิดสมมติว่าคนเขาบอกว่าหนูมีเงิน
หนูมีเงิน
หนูมีเงินเย็นอยู่อะค่ะหนูอยากจะซื้อสักห้าบาทอะหนูควรซื้อในราคานี้ไหมคะเจ๊กุ้ง
อ่าอ่ามี เออ
อ่ะ
ถ้าหนูมีเงินเย็นใช่ไหม
เธอจะแนะนำเขายังไง
ซื้อเลย
อ่าก็คือในกรณีที่
อืม เงินเย็นนะลูกเออซื้อเลย
ที่ถ้ามีเงินเย็นนะ อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
ถ้าหนูเงินนิ่งหนูซื้อเลยยังไง
เพราะว่าเงินนั้นเราไม่ได้ไปแตะต้อง
เราไม่ได้แตะต้องแล้ว
ซื้อซื้อได้เลยเหรอ
ซื้อเก็บนิ่งนิ่งไปเลยลูกยาวๆ
ยาวๆอ่าเป็นความรู้โอเคบ๊ายบาย